เอาละครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วันทูคาร์ Variety นะครับผมในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ วันทูคาร์ นะฮะแล้ววันนี้ครับผมผมอยู่กับผู้บริหารนะครับผมท่านหนึ่งนะฮะของ เอ บี Premium นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองที่มีรถพรีเมียมเนี่ยเยอะมากๆและหลากหลายมากๆครับผมน่าสนใจครับว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงครับเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันครับผมสวัสดีครับพี่บ๊อบบี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับผม
ะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะพี่บ๊อบบี้
ครับผมบ๊อบบี้ เอ บี Premium Motor ครับ เป็นผู้บริหารที่นี่ครับโชว์รูมนี้ครับ
ครับผมอยากถามก่อนเลยครับพี่บ๊อบบี้นะฮะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ได้ยังไงเล่าให้เราฟังสักหน่อย
ค่ะ
ครับเบื้องต้นเนี่ยคือผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้ว ตอนวัยรุ่นเนี่ยเราก็ ชอบไปตามอู่ตามแต่งรถนะครับ
ค่ะ
ครับ
ด้วยด้วยด้วยลึกๆเนี่ยมีความที่ชอบรถเป็นส่วนตัวแต่ว่า
อืม
ตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้คิดจะทำธุรกิจหรอก พอเริ่มโตเนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะเป็น ธุรกิจเราได้
อ่า
อืม
ก็เลยเริ่มพอมีเงินสักก้อนหนึ่งประมาณตอนนั้นสมัยนั้นมีเงินก้อนแรกก็ไปลงทุนกับเพื่อน
ค่ะ
ครับ
หุ้นกันสามคน
อืม
ไปเปิดเต็นท์อยู่ตรงกิโลเจ็ด
อ่ารามอินทรากมเจ็ด
กิโลเจ็ดอ่า
ก็ด้วยเพื่อนทั้งสามก็ไม่ได้มีเงินมากมายหรอก ตอนนั้นตกลงกันว่าลงทุนด้วยกันคนละหนึ่งล้านห้าแสนบาทสมัยก่อนนะ
ค่ะ โอ้
ก็สามคนรวมกันแล้วก็จะมีพี่คนที่เขามีเงินเยอะหน่อยเขาก็ลง
ครับ
ค่ะ
ห้าล้าน
ครับผม
ซึ่งเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่ต่ำหน่อย แล้วก็เอาแรงแลกเงิน
ครับ อ่าอ่าอ่า
อ
สมัย
ื
อ่า
ก่อนเอาแรงแลกเงิน
ม
อ่าลงลงเงินน้อยต้องลงแรงหน่อย
เขาก็อ่าเขาก็จะพี่คนนั้นเขาก็จะแบบช่วยบริหารเราในเรื่องของ การแจกงานด้วยอะไรด้วย แล้วก็เป็นหุ้นส่วนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ก็ทำอยู่ตรงนั้นอีกเกือบสองปี
อืม
ก็เลยพอมีพอมีเงินบ้าง แล้วก็ ด้วยประกอบว่าเราเรา เราเริ่มมี connection ที่เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็เลยคิดตัดสินใจว่าเดี๋ยวต้องออกมาทำเอง
อ่า
แล้วก็เริ่มมาจับรถ luxury ตอนนั้นนะเริ่มมาจับรถ
ครับ
luxury
อืม
คือก็ซื้อคันขายคันนี่แหละ luxury เนี่ยซึ่งมันมีช่องกำไรเนี่ยสูงกว่า
อื
อ่
ม
สมมุติผมลงทุนสองล้านเนี่ยผมอาจจะบวกห้าหมื่นได้ง่ายกว่า
า
สมมุติ
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง
ครับครับ
ค่ะ
สมมุติผมลงทุนสองล้านผมใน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 ห้าเปอร์เซ็นต์ของสองล้านมันย่อมเยอะกว่าสองแสน
ถูกต้อง
อืมอืม
ถูกไหมฮะ ผมก็ลงเริ่มลงทุนจับใหญ่ขึ้น แล้วมันก็ สมมุติแล้วมันง่ายตรงสมัยก่อนตรงรามอินทรามันมีเต็นท์รถหรูแทบจะที่เดียวในในในประเทศเลยแหละ
อ่าฮะ
อ่าเออ
ผมก็ขับรถย้ายฟากเนี่ยเอารถเต็นท์นี้ไปขายตรงนี้
อ่ะไม่ได้ไปไหนไกลเลยอยู่แค่ตรงนั้น
สมัยเพราะมันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีอินเทอร์เน็ตจริงผมอะจะตื่นไปไหว้ตามเต็นท์นะครับสวัสดี
ครับครับ
ค่ะ
ครับเฮียอะไรเงี้ยมีรถ
อืม
หลังเต็นท์คันไหนเฮียไม่เอาไหมวันนี้มีรถมา
ค่ะ
turn ผมจะไปอย่างนี้ทุกวัน
เออเออ
แล้วพวกนั้นเขาจะรักผม
เขา เออเขาเก่งไงในเรื่องของคำพูดนะตื้อเก่งจนสำเร็จอ่ะ
ก็บอก อ่าผมจะไป อะไรประมาณเนี้ย ผมสวัสดีครับเฮียวันนี้มีรถอะไรมา turn ครับเฮีย มีรถอะไรผมช่วยตัดไหมช่วยทำงานไหมเ
เออ
ค่ะ
ขาบอกอ๋อนี่มีตัวนี้มึงเอาไปเดี๋ยวมึงมึงเอาไปเดี๋ยวกูเอาเท่านี้เท่านี้
เออ อ่าอ่าอ่า
ผมก็โทรหาอีกฝั่งหนึ่งว่าเนี่ยมีตัวนี้
อ่าอ่า
ผมก็เอารถจากรามอินทราไปส่ง
<laughs>
โอเค
ไปส่งตรงตรงคลองสี่มั่งอะไรมั่งของผมไปเรื่อยอ่ะเลย
ครับผมได้
แบบเนี้ยทำแบบเนี้ยมีขายได้มากสุดวันละกี่คัน
วันหนึ่งเคยขายได้อ่าแปดคัน
โอ้โห วิ่งไปส่งเอามาเอาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคือสมัยก่อนผมจะไปกับแฟนสองคนไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรเลย
<laughs> ค่ะ
ตื่นเช้าปุ๊บออกจากบ้านเลย ก็ไปกันสองคนใช่ไหมครับสมมุติขับออกไปคันเดียวผมซื้อรถเสร็จผมรู้ว่าผมจะไปไหนผมจะเอารถที่ผมขับมาผมจะขับรถเก่า
อืม
ก็เอารถผมเนี่ยจอดบ้านลูกค้านอกรั้วลูกค้าบอกว่าพี่ครับผมฝากรถหน่อยผมก็จะเอารถที่ผมซื้อเนี่ยออกจากบ้านลูกค้าไปซื้อรถอีกคันหนึ่ง
ครับ เออเออ
พอไปซื้อรถอีกคันได้อีกคันก็ขับสองคันแล้วเอาอีกคันหนึ่งไปขายพ่อค้าก่อน
เออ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 
อ่า
ขายเสร็จปุ๊บเก็บเงินสดมาแล้วก็ไปซื้ออีกคันหนึ่ง
โอ้โห
ผมจะทำอย่างเงี้ยทั้งวัน
โอ้
โอ้โห
จริงๆผมทำอย่างเงี้ยทั้งวัน
ขยันมาก
ผมเคยทำอย่างเงี้ยได้สูงสุดวันหนึ่งได้เจ็ดแสนประมาณนั้นนะ
อืม
ผม
ถือว่าถือว่าไม่น้อยเลยนะพี่
สูงสุดได้ได้เจ็ดแสน
เยอะสิคุณ
หนึ่งวันที่เจ็ดแสนไม่ยากมาก
เคยทำอย่างเงี้ยแต่สมัยนี้ผมบอกได้เลยไม่มีทางแล้วครับ
ค่ะ
ผมไม่มีทางแล้ว
ตอนนี้มันมันถึงกันหมดนะทำไมเขาต้องมาขายผ่านเราใช่ไหม
จริงจริง
คือใช่ครับคนซื้อคนขายมันมาเจอกันแต่สมัยนั้นนะคือมันไม่มีอินเทอร์เน็ตคือมันไม่มีอะไรที่มันมาส่งลูกกันง่าย
เออ รู้จักกันหมดแล้ว
ค่ะ
คือต้องอาศัยความเชื่อใจล้วนๆ
อืม
แล้วซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่ผมไม่ ไม่เอาเลยคือถ้าเขาไม่ให้คือผมจะไม่ยุ่ง
อ่า
แล้วถ้าเขาอนุญาตแค่ไหนผมก็เอาแค่นั้นผมก็ซื้อรถจากโชว์รูมยุคนั้นสนุกมาก
ค่ะ
อืม
ผมจะซื้อวันหนึ่งขายวันหนึ่ง
อ่า
อืม
ผมไม่ต้องไปเหนื่อยเหมือนเดิมแล้วพอมีอินเทอร์เน็ตง่าย
ง่ายกว่าอ่ะ
ครับ
เว็บไซต์ง่าย เพราะแล้วผมก็เริ่มมีเงินแล้ว
เออเออ
พอมีสมมติผมมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยผมมีเงินหนึ่งล้านผมซื้อรถอีโคสมัยนั้นคันละสองแสนห้าผมได้สี่คัน
อืม
เออเออ
อ่าสี่พัน
ผมซื้อได้สี่คันซื้อมาเสร็จปุ๊บ ผมจะตื่นแต่เช้าเลยเพื่อมาลง แล้วผมจะรู้ว่าพ่อค้าจะตื่นกี่โมง
เออ
ผมก็ลงตอนสิบโมงครึ่ง
อืม
ซึ่งพ่อค้าเขาจะตื่นประมาณนี้เก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งเต็นท์จะเปิด
ค่ะ
ครับ
ผมลงไปปุ๊บโทรศัพท์ดังปั๊บ คนนี่จะมาลุมซื้อรถที่บ้านผมผมไม่ได้เปิดเต็นท์สมัยก่อน
เพราะอะเพราะอะไรพี่ถึงแบบคนถึงได้ลุมซื้อของพี่อ่ะ
เพราะว่าผมจะลงราคาที่เขาไปต่อได้
อ๋อ
อ๋อไม่ได้ขายแพงมากไม่ได้กำไรเยอะ
ไม่ไม่ก็คือใช้หลักสูตรเดิมคือ
อ่าอ่าอ่า
เอาเท่านี้
อ่าแค่เปลี่ยนช่องทางจาก
อืม
ใช่
ไปเอาเองเนี่ยเป็นมาลงขายในเว็บ
ลงโซเชียล
ใช่แล้วก็
นี้แทน
อืม
ประหยัดเวลาด้วยคือประหยัดเวลาด้วยที่ว่า
ค่ะ
ผมไม่ต้องวิ่งไปหาเฮียแล้ว
ค่ะ
เฮียเนี่ยต้องส่งลูกน้องมาหาผม
ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็จะมาผมลงอินเทอร์เน็ตปุ๊บ ยิ่งผมลงราคาที่เหมือนเป็นราคาแรก
อ่า
ผมก็จะจบเร็วภายในชั่วโมงอะไรเงี้ย
จบเร็ว
อืม
ผมจะจบเลยอะไรเงี้ยพอจบขายสามพันปุ๊บผมก็จะเก็บเงินสดแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะนัดรับลูกค้าเหมือนเดิม
อ่า
ค่ะ
อืม
ทำวนอยู่อย่างเงี้ยครับ จนมีสต็อกจากไม่มีสต็อกเลยผมก็วนอยู่อย่างเงี้ยจนมีสต็อกพอมีสต็อกผมก็ไปเปิดที่กระทุ่มแบน
เริ่มมีแล้ว
อ่า
อ่า
สมัยนั้นผมก็
อันนี้ของตัวเองแล้วนะ
เป็นของตัวเองเลยครับตอนนั้น
อ่า
ตอนนั้นชื่ออะไรคะตอนนั้น
เป็นของตัวเองแล้วตอน ตอนนั้นสมัยสมัยนั้นใช้ชื่อ บี บี Used Car ก็คือย่อมาจาก
บี บี
Bobby Used Car คือ
อ๋
อ๋อ
เราก็ตั้งตั้งให้มันง่ายๆเพื่อให้คนชาวบ้านเนี่ย
อ ค่ะ
ง่ายๆ
ครับครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ตอนนั้นก็ขายคือเริ่มจับทางได้ว่าแบงค์ชอบอะไร
อืม
เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับแบงค์มากขึ้นเข้าหา
ค่ะ
เรื่องของแบงค์ในเรื่องของธนาคารมากขึ้นว่า
ครับ อืม
ธนาคารเนี่ยชอบอะไร
อืม
ชอบลูกค้าแบบไหน ซึ่งเราก็จับทางได้ว่าลูกค้าเนี่ย ธนาคารเนี่ยชอบลูกค้าที่มีสลิปเงินเดือน
ค่ะ
อ๋อ
และชอบรถปีประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
ผมก็ไปเลยแจ๊สอย่างเดียว
อืม
Honda Jazz อย่างเดียวเลย
โอ้อันนี้สำคัญมากใช่ไหมเรื่องว่า ธนาคารชอบอะไร
Honda Jazz กับอ่า Honda Jazz กับอ่า Ford Fiesta สองตอนนั้นซื้อสองรุ่นเอง
ค่ะ
อืม
แล้วผมก็เริ่มจ้างคน เริ่มจ้าง ในหน้าที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
อือหือ
แล้วก็เช่าพื้นที่ให้เขาทำทำเสร็จปุ๊บ
เออ
อืม
ผมออกไปหารถออกหารถเสร็จปุ๊บเขาก็ขายมันเริ่มเป็นระบบขึ้น
เออ
เริ่มขยาย
ก็จับจากลูกน้องคนเดียวนั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้วพอมีกระทุ่มแบนตรงนั้นผมก็มาเปิดตรงนี้ตอนแรกอยู่ล็อกหลัง
อ่าฮะ
อ่าอ่า
เพื่อนผมเนี่ยเขาชวนผมมาอยู่ล็อกหลัง
อยู่ตรงกาญจนาเนี่ยแหละ
ก็คืออันนี้เป็นสาขาที่สอง
สาขาสองตอนนั้นมาเปิดตรงนี้แล้วเพราะว่า
อืม
ครับ
รถมันเริ่มเยอะ
ครับ
แล้วก็ตรงบวกกับตรงนั้นอ่ะผมจอดจนมันไม่มีที่จะจอดแล้ว
ค่ะ
อืม
จอดข้างถนนจอดอะไรเต็มไปหมดเลย
อืมอืม
ผมก็เลยต้องมาเปิดตรงนี้เพื่อให้ตรงนี้เป็นที่ล้างรถ
ครับ
ทำรถแล้วก็ตัดรถไปด้วยคือเขาเรียกยังขายแบบ บี ทู บี ด้วยคือขายแบบ เต็นท์รถตัดเต็นท์รถด้วยแล้วก็ขายลูกค้าด้วย
อ่า ครับ
อืม
สมัยนั้นผมคนเดียวนะผมทำคนเดียวกับลูกน้อง มีเด็กล้างรถที่คู่ใจผมเนี่ยที่ล้างอยู่ทุกวันเนี้ย
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ด้วยอ่
ยังอยู่ครับยังอยู่
อ๋อ
าอืม
เราก็วนอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำทุกวันผมก็ทำทำทำอยู่อย่างเงี้ยจนมัน เริ่มมีแบงค์มา support
ครับ
ค่ะ
เราก็จับใหญ่ขึ้นมาเรื่อย พอมีแบงค์ support ปุ๊บผมก็เริ่ม ไปตลาดบนอย่างเดียวละ
อือหือ
อืมอืม
แล้วก็ด้วยหลังๆภาวะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ค่ะ
ตลาดล่างมันทำไม่ได้
อืมอืม
แล้วก็ด้วย ด้วยว่าผมเป็นคนไม่ชอบ อะไรเขาเรียกอะไรอะแบบ ทำเยอะๆแล้วมันไม่คุ้มแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออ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 
เริ่มรู้ทางเริ่มแบบ
มันเริ่มไม่คุ้ม
คือคือเหมือนเราโตขึ้นในในสายงานเนี้ยเราควรจะต้องออกแรงน้อยลงแต่รายได้มันต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ใช่แล้วก็ผมก็มองว่า ถ้าผมคุมตลาดในในส่วนที่มันแค่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
เพราะรถพวกนี้มันจริงๆมันมีแค่สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในตลาดเอง
ใช้ market น้อยนะจริง
ค่ะ
ก็คิดแค่นี้ผมก็ผมก็คิดว่าผมคุมได้แค่ไม่ต้องถึงสิบเปอร์เซ็นต์หรอกไม่ต้องไม่ต้องถึงผมเอาแค่ผมคุมได้สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่า
อ่าฮะ
อ่า
win แล้ว
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วผมก็เดินทางนี้มาตลอด
ครับ
คือผมก็มองว่าถ้าผมอยู่ในในยุทธจักร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วซึ่งใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพื่อนผมหมดอ่ะ
ครับ
ผมมองว่าผมน่าจะคุมตลาดได้
อ่า
อ่า
แค่นั้นเองผมก็เลยทิ้งตลาดเก่าเลย
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดยกเซต
อืม
ทิ้งเลยครับ
อ่าทิ้งเลย
มาเป็นที่นี่
เปลี่ยนเลยครับ
ที่เดียว
พลิกกว่าจากรถ Eco ผมเปลี่ยนมาเป็น Luxury หมดเลย
อ่าเป็น luxury เลยดีกว่า
ใช่แต่เพราะว่าเรามีคอลเลกชันที่มันเป็น
นะฮะ
Luxury อยู่แล้ว
ค่ะ
ผมก็เลยตัด ตัวเล็กออกหมด
ฮะ
ไม่เอาเลย
นี่เก่งนะคือคือมีการ forecast ด้วยว่าเวลามีเศรษฐกิจมีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ยตลาดบนมักจะไม่ค่อยกระทบคนมีเงินมักจะไม่ค่อยเดือดร้อน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ยังคงสามารถที่จะมีกำลังซื้อได้อยู่
ค่ะและช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอยากให้พี่บ๊อบบี้ฝากช่องทางการติดต่อให้กับแฟนเพจหน่อยค่ะ
ครับช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางแรกคือ YouTube นะครับถ้าอยากดูรีวิวก็ช่อง เอ บี Premium Motor นะครับหรือจะ Line มาที่ Line at เอ บี Premium Motor โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ครับ
การเดินทางมาไงครับพี่ตอนนี้
มาที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับฝั่งสมาคมชาวปากใต้นะครับเลยพาซิโอมา แปดร้อย เมตรนะครับโชว์รูม เอ บี Premium Motor นะครับอยู่เลยปั๊มเอสโซมานิดนึงครับอยู่ติดถนนใหญ่หาไม่ยากครับ ซ้ายมือครับ
โอ้โหนะฮะใครสนใจนะผมอยากจะดูรถพรีเมียมดีๆนะครับผมหลากหลายนะจากผู้คร่ำหวอดและมีประสบการณ์มากๆนะฮะใครที่ฟังตั้งแต่
ครับ ครับ
ต้นเทปมาจะมันมากเลยผมคนหนึ่งมันสุด
สนุกค่ะวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่บ๊อบบี้มากนะสำหรับข้อมูลดีๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
รับ